สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ที่ตลาดปลาสวยงามบ้านโปง่งราชบุรีนะครับวันนี้จะมาอัปเดตราคาต้นไม้ไม้มงคลต้นเสน่จันต้นไม้ต่างๆนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ซอย9นะครับตลาดฟิชวิลเลจนะครับ กวากประผมต้นนี้นะครับ290บาทนะครับฟิโลสโนดีฟด่างต้นนี้อยู่ที่850บาทครับฟิโลแม็กซิคานัม250บาทครับ ฟิโลสนนดีปส์550บาทครับผู้ฉลุยักษ์850บาท mm hmm. ฟิโลกุ้งโกด550บาทครับ mm hmm. ฟิโลประกายทองครับ850บาท mm hmm. ฟิโลก้านส้ม850บาท พิโลกุมารดำครับห้าร้อยห้าสิบบาทพิโลกุมารแดงหกร้อยห้าสิบบาทครับแล้วก็โชก้าวชั้นครับ3900บาทนะครับตอนนี้พรูแอปเปิลต้นใหญ่ๆครับ1500บาทครับ พินหน้าต่างครับ2,200บาทพิน no, no หน้าด่างอีกต้นครับ2,500บาท <a> in so พิโลหงช้างด่างครับ1,200บาทครับ วาสนา9ชั้นครับ9 1 9าบาทครับแมคโดนวลต้นเล็กนะครับ550บาทครับฟิโลอัคูมินาต้าครับ250บาทครับฟิโลหางของครับ550บบาทฟิโลใบมะละกอครับ 850บาทค no, no ิงคองโกด่าง650บาท no, หงสาด่าง1,800บาท นามว่าใบสอนทองครับ1,800บาทจอนบูโน่ครับ1,800บาทพราวมนี1,800บาทพิโลเย็มส้ม850บาทแมกโนเวลครับอีกไซส์1,200บาท ฟิโลอีวานชีไอต้นนี้2,500บาทครับหงสาวส,สวยๆต้นนี้1,800บาทครับ <c oughs> จันประกายดาว5,900บาทครับ5,900บาทนะครับต้นประกายดาว <c oughs> สนิจันเงินต้นนี้อยู่ที่750บาทครับ you you time, ious, นจันทรง150บาทครับ no yeah. สนิจันเงิน850บาทครับ เสน่ห์จันหอมครับ550บาทเสน่ห์ขาวเสน่ห์จันขาวครับ8 5 0บาทครับทุกต้นเลยนะครับ850บาทครับต้นใบบนครับ550บาทครับ ฟิโลมาโยอีกครับ350บาทครับเ <So remarkable. S 1> นจันสำริศต้นนี้อยู่ที่1,800บาทครับ patient, mind, หน้าครับ250บาทครับฟอร์มสวยๆแล้วนะครับ หน,หน้าทองครับ150บาทสน่จันนาครับ100บาทครับฟอร์มเล็กๆต้นนี้ก็ไม่เล็กมากนะครับพร้อมจะเติบโตครับเสน่จันดำา80บาทครับอันนี้ก็สน่จันดำเหมือนกันครับ100บาทครับ จันเหลืองครับ650บาทครับ no famous, tough, this, มรกตพังงาครับ350บาทครับเสน่เจนเหลืองครับ750บาทครับ แล้วก็ต้นสนีจันดำพังงาครับ5 5 0ราบาทครับเ so like like สน่จันแดงครับ3 5 0ราบาทครับ you you ious. Ious. สน่จันหน้าครับ 950บาทครับฟอร์มใหญ่ๆเลยครับ yeah. สน่จันเขียวต้นนี้อยู่ที่850บาทครับโชค9ชั้นครับต้นนี้อยู่ที่550ครับ คอนฟอร์มนี้อยู่ที่3,900บาทครับเสเนจันโกเมนครับ350บาทมอนเตล่าใจแอนครับอยู่ที่200บาทครับฟอร์มนี้ โลการส้มครับ450บาทแมคโเวลบิ๊กเบิ้มต้นนี้นะครับอยู่ที่4,500บาทครับต้นใหญ่มากเลยนะครับต้นใหญ่ไปใหญ่สวยงามครับ ใบโพยักษ์ครับต้นนี้อยู่ที่3,900บาทครับต้นใหญ่มากเลยนะครับต้นสูงฟิโลซิเวอร์คาวสะห้ารอยห้าสิบาทห้ารอยห้าสิบบาทนะครับ